กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองซาโนทวิตเตอร์เบิร์ดกันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้ผมก็จะ รีวิวเจ้าตัว
Woodmaster.
เชิญไปรับชมกันได้เลยนะครับ ซึ่งตอนแรกๆมันต้องใช้เงิน 400 นะครับ เรามาดู skill กันเลยนะครับ
AY4.2 ในประเทศ
skill
ยังไม่พบหลักฐานใดๆว่าเชื้อจะสามารถระบาดได้มากกว่าสายพันธุ์เดลต้าเดิมแต่อย่างใด ส่วนทางศาสตราจารย์ฟรองซัวบลูสค่ะซึ่งเป็นศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัย College of London เปิดเผยว่าการเกิดขึ้นของเชื้อ AY4.2
อัพขั้นต่อไปจะใช้เงิน 400 นะครับ
ตรวจพบเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์แอลฟาและเดลต้า
damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ
โควิดสายพันธุ์ดั้งเดิม 50%ส่วนที่สิงคโปร์นะคะทางด้านของนายองเยฮงรัฐมนตรีสาธารณสุขเปิดเผยว่าสิงคโปร์นั้นจะขยายมาตรการควบคุมโควิด -19 ไปจนถึง 21 พฤศจิกายนเนื่องจากว่าระบบสุขอนามัยของประเทศ
อัพขั้นต่อไปจะใช้เงิน 500 นะครับ
ผู้ป่วยโควิดล้นมือโดยตอนนี้เตียงรองรับผู้ป่วยโควิดใกล้เต็มแล้ว
คราวนี้ damage ก็เพิ่มขึ้น
ในห้อง ICU รับผู้ป่วยโควิด
เหมือนเดิมนะครับ
2 ใน 3 จากจำนวนห้องทั้งหมดก็ทำให้บุคลากร
แต่ขั้นถัดไปจะเปลี่ยนรูปแบบ การโจมตีนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขทำงานเพื่อสนับสนุนและก็ส่งเสริมโรงพยาบาลต่างๆรวมไปถึงการไปเพิ่มบุคลากรทางด้านการแพทย์แต่ว่า เรื่องนี้ต้องใช้เวลาแล้วก็จะมี
ขั้นต่อมาก็ใช้เงิน 400 นะครับ
ในอีก2 สัปดาห์และจะปรับปรุงมาตรการตามสถานการณ์ในเวลานั้นๆโดยรัฐบาลของสิงคโปร์นะคะเขาได้มีการจัดสรรงบประมาณกว่า 640 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อไปสนับสนุนธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการขยายมาตรการควบคุมโควิดอย่างเช่นร้านอาหารร้านค้าปลีกพร้อมขอให้ประชาชนเข้าใจถึงความจำเป็นของรัฐบาลในการต่อสู้กับโรคโควิด โดยสิงคโปร์นั้นกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งในวันนี้ท่ามกลางตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อที่ยังคงเพิ่มขึ้น โดยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์
ส่วนขั้นต่อมาก็จะอัปเกรด 500 นะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ
ในวันนี้ภายใต้โครงการที่เรียกกันว่าช่องทางของนักเดินทางที่ฉีดวัคซีนแล้วหรือว่า VTL ซึ่งสัปดาห์นี้โครงการดังกล่าวจะขยายรับนักเดินทางที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว
ส่วนอัพขั้นต่อไปก็จะเป็น 550 นะครับ
เนเธอร์แลนด์สเปน
ตัวนี้ผม คิดว่ามัน เวลาอัปเกรดเนี่ยมันอัพ ใช้เงินน้อยมากเลยนะครับ
สิงคโปร์รายงานนะคะว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดรายใหม่กว่า 4,000 คนในวันนี้ทำให้ต้องใช้มาตรการเข้มงวดภายในประเทศ รวมไปถึงการห้ามการพบปะรวมกลุ่มเกิน 2 คน และอนุญาตให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในห้างสรรพสินค้าได้ พร้อมกับการบังคับสวมหน้ากากอนามัย หากใครฝ่าฝืนมีโทษปรับหรือบทลงโทษสูงสุดถึงขั้นจำคุกค่ะ ส่วนถ้ามาดูภาพรวมในประเทศไทยนะคะกรุงเทพปริมณฑลรวมไปถึงในหลายจังหวัดตอนนี้จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิดรายวันลดลงอย่างต่อเนื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือในพื้นที่ภาคใต้ ส่วนวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดก็คือที่เชียงใหม่พบการระบาดแบบกลุ่มก้อนใหม่ไปเชื่อมโยงกับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ขั้นต่อมาก็จะเป็น 550 นะครับ
ซึ่งทางสบคได้มีการรายงานนะคะว่านี่คือพื้นที่ที่ต้องเพิ่มความระวังสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันเพื่อสกัดกั้นการ
ก็ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ
กลุ่มก้อนเล็กๆไม่ให้ขยายวงกว้าง
แต่ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
มณีวัชระ
วันนี้
ผู้อำนวยการ
บ๊ายบายนะครับ
และ สุขภาพกรม